สวัสดีค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ ก็บ่รู้ว่าสิกินหยังจ้ะ เอาเส้นนี่ล่ะค่ะ เส้นซาว คือเก่าล่ะค่ะ เด็กเส้นเนาะ เด็กเส้น มื้อนี้ได้น้ำยาปลากระป๋อง อีจูอีจีอาจะ กินแบบนี้ล่ะจ้ะ แซ่บๆ คือเก่าล่ะจ้ะ กินแบบบ้านๆ แถมกุ้ง กุ้งสะดุ้งห้าโต ฮ้อน อายทวนๆ อยู่จ้ะ มาค่ะ โรยด้วยพริกเข้าไป มันสิเผ็ดป่ะจ้ะ เอาหน่อยหนึ่งเนาะ หน่อยเดียว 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 มันสิเผ็ด ตามด้วยผัก ผักสลัดด้วยจ้ะ ย้อยๆ ฝอยๆ นี่ นี่ล่ะ แนวแซ่บ แม่นบ่จ้ะ มาค่ะ เริ่ม คนก่อนจ้ะ คน ทำการคน โอ้โห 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 ล้น คน มันก็บ่เผ็ด มันก็บ่เผ็ด ข้าวปุ้นซาว น้ำยาปลากระป๋อง ตกทำไม ผัก แล้วกุ้งสะดุ้งห้าตัว ไปตามบอก ลองเบิ่งดู ขออนุญาตใส่มือเก่าละจ้ะ ใส่ส้อมก็ได้เด้อจ้ะ เผ็ดเด้อ เผ็ดนักค่ะ อีกก่อน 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 คือนัวนัว พริกไปใส่เบิด พริกแล่นรีบไปแล้ว เออ สิแล่นรี โอ้ คำใหญ่เลย ใบมะกรูด กิน